สวัสดีครับท่านผู้ชม FC ป้าอ้วนลุงจ่อยสตอรี่ครับ มื้อนี้ลุงจ่อย มีโอกาสได้มาเยี่ยมบ้านเกิดเจ้าของ อยู่ โนนสูงตำบลโนนสูง อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ โดนๆสิได้มีโอกาสมายามบ้านเทื่อนึง พอดีมื้อนี้ลุงจ่อยก็เลยสิมีคลิปมาฝาก FC ทุกคนคือ เฒ่าพ่อ เพิ่นว่าเพิ่นผมยาวเพิ่นอยากตัดผม ไปร้านตัดผมไอ้ช่างเขาก็ปิดร้านบัดนี้ พอดีก็เลยบอกให้ลุงจ่อยตัดผมให้ ลุงจ่อยก็เลยสิพา FC ไป ตัดผมให้ตานำกันครับ ช่วงนี้ตาเพิ่งมาแต่นาฮ้อนอยู่ ไปเบิ่งฝีมือลุงจ่อยว่า ตัดผมให้ผู้เฒ่าสิเป็นจั่งใดเพราะว่าอยู่บ้านลุงจ่อยก็ ตัดผมให้ผู้เฒ่าอยู่นำบ้าน ตัดแบบฟรีๆแบบบ่คิดค่าใช้จ่ายนะครับเป็นการ ทำบุญ ผู้ใดตัดผมนี่มาหาลุงจ่อยลุงจ่อยตัดให้หมดผู้เฒ่าอยู่บ้านก็ได้ พอดีมื้อนี้ก็เลย สิลองตัดให้ เฒ่าพ่อเจ้าของเบิ่งครับไปครับไป เบิ่งว่าลุงจ่อยสิฝีมือส่ำใดครับผม แข็งแรงขนาดครับ บ่เคยเจ็บเคยป่วยบ่เคยเข้าโรงพยาบาลจักเทื่อ คนนี้ยังแข็งแรงครับ
บ่เห็นหลายปีแล้วยังตลาด ที่ไปคู่มือกับยาย
แบตเตอรี่นี้มันดีกว่าของผมจ้ะ ผมซื้อ500ตัดแป๊บเดียว แบตก็หมดแล้ว ตอนนี้ลุงจ่อยก็ใกล้เรียบร้อยก็เหลือผู้เดียวนี่ละว่าได้เบิ่งได้แย่ง
อืม
ส่วนไปอยู่ไสก็บ่ไปนำไผจักเที่ย ส่วนคุณยายก็ ขึ้นสวรรค์แล้วเรียบร้อยได้2 ปีแล้วครับ เหลือผู้เดียวนี่ละ บ่ต้องเอา ตันปานใดเนาะเทิงๆเนาะ
อืม
ผมยังดกอยู่ตอนนี้ แต่แม่นย้อมซ้ำผู้เบาซ้ำน้อยถึงตัวนี้
บ่ยอม ตัดออกหลอดแล้วก็บ่ยอมเลยนะ อยู่สบายเลย น้องมันลำไรไหม อยู่ว่านี่ก็อาบแล้วก็ทาหัวเด้
ตอนนี้ลุงจ่อยก็ ตัดผม ให้คุณพ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตามกดแชร์กดไลค์ให้ลุงจ่อยป้าอ้วนสตอรี่นะครับสวัสดีครับผม